สวัสดีค่ะ วันนี้แบ่งปันสูตรง่ายๆ มาทำไก่ต้มน้ำปลากันนะคะ เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำพอน้ำเดือดนะคะ ใส่ รากผักชี กับกระเทียมเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ ไก่ต้มน้ำปลาแน่นอนต้องเป็นน้ำปลานะคะ ใส่เฉพาะน้ำปลานะคะ ไม่ต้องไปใส่เกลือใส่อะไรอีกแล้วนะคะ2 ทัพพี นะคะ หลังจากนั้น แต่งสีนิดหน่อยนะคะ ทำให้หยดข้างนอกเลยนะคะ นี่อุ้ยน้ำตาลทรายแดง2 ช้อน แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไป นี่จะทำแบบนี้เป็นน่องสะโพกไม่ต้องเอาไก่เป็นตัวนะคะสุกยาก เราก็เอานี้เลย น่องกับสะโพกเลยแล้วก็ต้มไป นะคะ ต้มไปเลย เดี๋ยวมาดูนี่ง่ายๆเห็นไหม ยังไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ วิธีการแค่นี้จบแล้วนะคะนี่ก็รอ ให้เขาทำงานไปนะคะ แค่นั้นเอง เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไก่เป็นตัวนะ เอาแบบนี้แหละแยกมันเลยจะชอบส่วนไหนก็จัดไปเลย หม้อเล็กหม้อใหญ่ก็ตามนั้นนะคะ เสร็จก็ชิมตามชอบใครจะใส่ผงปรุงรสไปก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นี่เราใส่น้ำตาลไปแล้วใส่น้ำปลาไปแล้วในนั้นมันมีเครื่องปรุงอยู่แล้วมันมีผงชูรสอยู่แล้วนะคะความหวานของไก่ก็จะออกมาด้วย เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกที่เมื่อมันเสร็จแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลา ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะใช้เวลา เตรียมไม่ถึง5 นาที ต้มก็ประมาณ30 นาทีก็จะได้ไก่ที่สุกแบบนี้เลยนะคะเห็นไหม แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มก็ทั่วไป นะคะน้ำจิ้มก็ทั่วๆไปเลย พริกกระเทียมมะนาวน้ำปลาน้ำตาลจบ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้กินของอร่อยแบบนี้ถ้าเราไปซื้อนะ จานเนี้ย ไม่ต่ำกว่า300นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมจริงๆมันไม่ยาก แต่ว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการต้มไงคะ แต่ที่สำคัญคือ เราทำเองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่ ผงปรุงรส เราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำปลาเทียม มันจะมีน้ำปลาที่ผสมอะค่ะ มาใช้ เราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำตาลกรวดมาใช้นะคะเราก็ใช้น้ำตาลที่มันดีต่อสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่งสีเนี่ยอยากให้กลิ่นออกไปทางโทรศัพท์จังเลยอ่ะ ทำง่ายๆนะคะฝากไว้ ทำกินเองเลยนะยุคนี้เนาะ เราทำเองเนี่ยถ้าเราใช้เงินอ่ะ300อ่ะกับเราซื้อไก่สดๆมาเนี่ย ไม่ถึง100อ่ะ สี่น่องเนี่ยก็จะประมาณโลนิดๆโลนึงก็ประมาณ60 บาทอ่ะ ประมาณนี้นี่เราก็ได้กินไก่ต้มน้ำปลาอร่อยอร่อยแล้วนะคะฝากไว้นะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปที่ดีๆเนาะจะได้แบ่งปันอีกนะคะถ้าใครชอบก็แชร์ออกไปนะคะง่ายๆค่ะ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนคุณทำตามเราแล้วคุณก็จะได้แบบนี้จริงๆงั้นขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกๆการดูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ